ออตรงเนี้ย
สวัสดีครับท่าน เอฟ ซี ของคุณตาค้ำคูณ แล้วก็ท่านสมาชิกทุกท่าน วันนี้ได้เข้ามานั่งชม ได้เข้ามานั่งริม ริมริมริมทะเลสาบ อะไรนะทะเลสาบอะไรนะ
ทะเลสาบมิชิแกน
ทะเลสาบมิชิแกนใหญ่ระดับหนึ่ง
เอามา
ระดับห้าของของโลกนะครับทะเลสาบ เนี่ยจะใหญ่อันดับห้าของโลกเป็นทะเลสาบน้ำจืดนะครับ เป็นทะเลสาบน้ำจืด ที่นั่งอยู่เนี่ย ที่นั่งอยู่เนี่ย สวยมากสวยงามมากนะครับ
เดี๋ยวต้องไปก่อน
อ่าสวยงามมากก็ ก็จะถ่ายให้ท่านดู
ทำไมต้องนั่งล่าง
ชมวิวนะครับ
นั่งลงนั่งลง
ท่านชมวิวนะครับ ก็มาอย่างเร็วมาอย่างเร็วนะครับ มีเรือยอชต์มีเรือใบมีนักเล่นเรือใบ
มาจะถ่ายให้ ตรงนี้นั่งเอก มดนั่งเอกเดี๋ยวจะถ่ายให้
มี อาคารที่สวยงามนะครับอาคารที่สวยงามก็อยากจะให้ท่านเห็นแต่ที่แน่ๆตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
ไม่ไหลเรือนั่งแล้ว
ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยนะ นั่งอยู่ติดกับสนาม ฟุตบอลสนามฟุตบอล ชิคาเอ่อ เอ่อชิคาโก อ่าชิคาโกแบร์นะครับชิคาโกแบร์ นะครับ อ่าก็เป็นสนามที่ ฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดใน
ดูหน้าดำเป็นลม
ใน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  รัฐเนี้ยนะครับใหญ่ที่สุดแล้วก็ จะใหญ่ เกือบ เป็นอันดับของติดอันดับของโลกที่สนามฟุตบอล อ่าอเมริกันฟุตบอลนะครับสนามอเมริกันฟุตบอลซึ่งซึ่งใหญ่โตนะครับซึ่งใหญ่โต
มาชม
นะครับ
ริม ริมริมทะเลสาบมิชิแกนของที่ชิคาโก
อ่า ตรงนี้มีด้วยเหรอ
สวยงามมากค่ะ
อ่าใครนั่งทับขี้หมาห้ามขึ้นรถ
สวยงามมากพูด
ยกเว้นจะจะเอาตูดไปจม
นะคะ สวยงามมาก
เอาตูดไปจุ่มน้ำ
สวยงามมากค่ะ
นะครับ
ทุกคนก็สบายใจ
ประชาชนที่นี่เขาก็มา
ได้นั่งชมที่นี่อากาศแจ่มใส
มาเดินเล่นมาออกกำลังกายกัน อ่าวิ่งวิ่งกันออกกำลังกายจ็อกกิ้งกัน
พวกเราก็ตามคลิปสวยๆงามๆมาฝากท่านนะคะ
ริมริมทะเลสาบเลยครับอากาศก็ดีนะครับ
ที่นี่คือทะเลสาบ
ร่างจะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นบางคนก็บริหารร่างกายอยู่นะครับ
มิชิแกน
วิ่งเสร็จบริหารร่างกายอยู่บางคนก็
ทะเลสาบใหญ่อันดับห้าของโลก
เล่นเล่นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
ถ่ายที่
สเก็ต
ชิคาโกนะคะ
อ่า อ่าสเก็ต
สวยงามอากาศดีมาก
นะเล่นสเก็ต ล้อเลื่อนนะครับล้อเลื่อนเล่นสเก็ตก็วิ่งไป
มาฝาก พี่น้องๆเพื่อนๆนะคะขอให้
กลัวจริงๆว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วตกตุ้มลงไป
เล่นกัน สนุกสนาน
<laughs> ในน้ำแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้อันตรายเท่าไหร่ นะครับก็เขาก็วิ่งกันเขาก็เล่นกันไปเล่นกันไปอย่างสนุกสนานนะครับ
สวัสดี
ก็มีบางคนก็มาเดินเล่นกันนะครับมาเดิน มาเดินเล่นมาสูดอากาศอันบริสุทธิ์ชื่นฉ่ำ
นกมา
นะครับแล้วก็มีนกมาเที่ยวได้ หากินกันตามนี้แหละ
นกมาอยากออกสื่อ
นะครับ หากินตามนี้แหละนกพวกนี้ก็
เป็ดก็อยากออกสื่อ
ก็ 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 บินหากินอยู่ตาม แม่น้ำไอตามทะเลสาบนี่แหละ แต่เขาก็บอกว่า ท่านอย่าให้อาหารนกนะครับ อาหารนกที่ท่านท่านให้นั้นอาจจะเป็นพิษต่อนกก็ได้ เพราะนกเนี่ยเขามีอาหารกินสมบูรณ์อยู่แล้วในทะเลในทะเลสาบนะครับ มีอาหารกินที่ สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ อ่า คุณชวลาแม่กระต้อยก็นั่งอยู่ข้างๆนี่แหละนะครับนั่งอยู่ข้างๆนี่แหละถ้าผมทำผิดพลาดถ้าก็จะบ่นไปอีกนานนะครับ ไอ้เจ้านกน้อยเจ้านกน้อยมาหากินอะไร คนคนประชาชนก็ชอบเอาขนมปังบ้างอะไรว่าบ้าง
กำลังถ่ายกำลังคุยกับนกอยู่
หวาน หวานหวานไปให้นกกินนะครับ
กำลังคุยกับนกนางนวล
หวานหวานไปให้นกกิน
นกนางนวลนะนี่เนาะ
นะครับ แต่ว่า
นางนวลนะเนี่ย
โดยปกติทั่วไปเนี่ยเขาห้ามแม้แต่ในประเทศไทยก็ห้ามให้อาหารนก นะครับ
นกนกแสดงใหญ่เลย
ขนาด ข ขนาดที่ ขนาดที่ผมไป ชมแกรนด์แคนยอนน่ะ ไปชมแกรนด์แคนยอนน่ะ บางคนไม่ประชาชนก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวก็โยนเหรียญลงไปโยนเหรียญลงไปนกก็ มากินเหรียญแล้วก็ตายนะครับมากินเหรียญเข้าไปแล้วก็ตายเขาก็ห้ามเขาก็ห้ามมีกฎข้อห้ามคือห้ามโยนเหรียญลงไปใน ในในใน แกรนด์แคนยอนนั้นนะครับก็หลายคนโยนประสงค์ไม่ได้ให้นกกินหรอก โยนประสงค์ว่าให้ให้เหรียญไปค้างอยู่บนบนแกรนบนแกรนด์แคนยอนนั่นแหละแต่พอโยนแก้งไปเนี่ยนกก็มากินมันไม่รู้ นะครับเลยเขาห้าม แต่ก็ยังมีรอยมีเศษเหรียญอยู่นะครับมีเศษเหรียญอยู่ นะครับ อ่าตรงนั้นเป็นอ่า เห็นไหมชิงช้าสวรรค์ ไอ้คนที่ ไม่มีไม่ค่อยเขาบอกว่าบางบางที่เนี่ยบางบางที่เนี่ย คนที่เขาจูงหมาไปเนี่ยอย่างอย่างในเยอรมันเห็นเลยว่าคนจูงหมาไปปุ๊บเนี่ย จะถือ จะถือถุงกระดาษไปด้วย ถือถุงกระดาษไปแล้วก็พอหมาขี้ก็เก็บ เอาเก็บ เก็บใส่ถุงกระดาษแล้วก็เอาไปทิ้งแต่นี่บางที่เนี่ยก็เห็นยังมีขี้หมา ขี้หมา ถ่ายไว้นะครับ
อะไรที่ไหนอะพ่อ
แล้วก็ เห็นโต้บอกว่าแถวๆนั้นแหละ อ่าเห็นอยู่นะครับถ้านั่งก็ต้องระวังถ้านั่งทับขี้หมาแล้วห้ามขึ้นรถ ถ้าจะขึ้นรถก็ต้องเอาตูดไปจุ่ม อ่า ซะก่อนอะไรเงี้ย
ครับ
นะก็จึงขึ้นได้เพราะตูดจุ่มก็ต้องรอให้ตูดแห้งอีกโอ้โห ไม่ต้องไปกัน นะครับก็ เล่าให้ฟังถึงบรรยากาศ ดูแล้วก็เพลิน เรา
เดี๋ยวขอถ่าย คุณป้ากับคุณลุงหน่อยนะฮะ คนถ่าย
อ่ามาเลย
อ่านี่ฮะ
ถ่ายมาเลย นี่นั่ง
คุณตากับคุณยายนะฮะ
ครับโอ้ สุดยอด
นี่เลย
นั่ง นั่งชมบรรยากาศครับผม
อากาศชัด
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
ลมเย็นด
สวยงามสวยีงาม
สบายมีความสุข
สวยงาม
อืม
อ่า
สวยงามมาก
บ้านเราไม่มีอย่างนี้ สวยงามและสะอาดด้วย
มีรถเจ็ตสกีด้วยเห็นไหมล่ะปิ้วปิ้วปิ้วมาแล้วอ่ะ
นะครับสวยงามและสะอาดมี มีสนามหญ้ามีเจ็ตสกีวิ่งให้ดูด้วย
อ่าเจ็ตสกีมาแล้วเห็นไหม
มีอะไรนะ อ่าเรือใบนักเล่นเรือใบก็ออกมาเล่นกันนะครับ โอ้น่า น่าดู
ครับ โอเคครับคุณตาครับ
นะครับน่าดู ครับโอ้มีมือกล้อง
ขอบคุณครับ
มาถ่ายให้สุดยอด ได้เห็นคุณนี่เพิ่งเป็นคลิปแรกที่ได้เห็นคุณตาคุณยายเนี่ยขอบคุณมาก ติโต้หลานรัก นะครับขอบคุณขอบคุณ นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะรีบลงคลิปนี้เลยเอาลงไม่ได้อีกไม่มีไม่มี Wi-Fi นะครับไม่มี Wi-Fi นะครับ
อ๋อในในกล้องนี้มันใช้ไม่ได้
อ่าไม่ได้ นะครับก็เห็นแล้วก็น่า น่ารักน่า ทนุถนอมนะทะเลเนี่ยถ้าเป็นบ้านเราก็คงไม่สะอาดแบบนี้หรอกแล้ว ทางรัฐเขาก็ปรับปรุงมันจน ดีสะอาดร่มรื่นปลูกหญ้าแล้วก็ตัดหญ้าอย่างดี ก็จะมีพวก เป็ด เป็ดหรือห่านน้อยก็ไม่รู้เนี่ยเป็ดนางนกนางนวลเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็จะมีหนุ่มสาวมานั่งแค่นั่งคุยกันก็จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มก็มี นะครับจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มก็มีน่ารักดีนะครับน่ารักดีอ้าวคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะครับ อ่าบ๊ายบายคุณคุณเยียคุณคุณชวลาแม่กระต้อยนะครับที่คาโก้
ชิคาโก้นะคะชิคาโก้
นะครับนั่งอยู่ใกล้ๆ
จ้า
กับสนามอเมริกันฟุตบอลชิคาโกแบร์นะครับ
อ่าแล้วเมืองชิคาโก้โน่นเมืองชิคาโก้กำลังแดดสวยนะกำลังแดดสวย
อ่าเนี่ยเมืองชิคาโก ซึ่งเรามาแล้วเพื่อนถ้าได้ดูคลิปก็รู้ว่าเรามาเยี่ยมเพื่อนแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับติดตามห้อง อ่าค้ำคูณ อ่าหนึ่งเก้าสี่ Thawin และชวลาแม่กระต้อย ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ